แม่ก่อน
บอกบอก
บอกแม่ก่อนว่าพี่ยัง
บอกแม่ก่อนบอกแม่ก่อนแล้วก็บอก บอกว่าขอ
อยากเป็นตุ๊กแก
ขอให้ น้องเพลงใช่แม่เปิด
เขาคือ
พี่นุ่นอยากเป็นตุ๊กแก
เป็น
เราไม่รู้ว่าหนูก็ยังว่ามันไม่รู้จะลองชักไหนไง
ไม่รู้ไงเพราะว่า งานนี้เขามีเจ้าภาพไง
เยอะ
อันนี้คือตัวอะไร
อันนี้ถุงเท้าไง
ครับเดี๋ยวลงประมาณสองทุ่มนะครับสามร้อยสองแล้ว
รองเท้าอะไร
พี่หมวยสวัสดีค่ะ
เออ
สามร้อยสองแล้วทุกคน
นี่คือหนอน
วันนี้พี่นุ่นใส่นี้แหละ
เออ
จริง
ไม่ต้องใส่
โอเคครับ
จริง
เออ
อ่ะเธอลองใส่สิ
เออไม่อยาก
ถุงเท้าอะ
ไม่เอากินได้เลยนะ
อะไรอยากใส่ จะใส่เล็บตรงนี้
ที่หนูเปิดอีกกระดาษ
อะไรอะเธอจะใส่เล็บเฉย
กินได้เลย
เอาไปไป เออ
ไม่มีเวลาฮะ
เออก็เป็นหนอน
สองทุ่มน้องลงนะเท่าไหร่เท่านั้นตอนนี้เกินเป้าหมายแล
หนอนมาเลย หนอนมาแล้ว นี่คือหนอน
้ว มาจะใส่ให้จริงๆเหอะมา
แต่เราไม่อยากใส่
เดี๋ยว
พี่นุ่นน่ะ
มาเดี๋ยวใส่ให้จริง
ใส่ให้มัมมี่
ใส่ให้อาเธอได้เลยจ้ะ
ก็อยากหลอกพี่นุ่น
มาเอาเท้ามา
อยากหลอก หลอก
จะใส่ให้เธอตอนนี้ได้เลยจ้า
เออก็เอา เอาหนอนตัวจริงมา
เอาไหมล่ะ
เออก็
โอมหนอนตัวจริงจงมาเถิดจงมาเถิดจงมามาแบมือมา
เออก็ไม่มี อันเธอรู้ ที่นู่นนั้นเธอรู้
เอาเธอรู้ว่าอะไรว่าพี่ไทยอ้วน คืนนี้ อืมคืนนี้ ดำดงครับ
เออก็อยาก
แล้วเพิ่งกี่โมงพี่นนท์ตีชองแล้วอะ
เฮ้ยเสียงดังอ่ะ
โอ้ยเสียงดังอ่ะ
ไม่น่ามาเลย
<laughs> อะไรเสียงดังอ่ะ
เสียงเนี่ย
แล้วอยู่ตรงเนี้ยอย่างดังอ่ะบอกเลย ใกล้ลำโพงพอดี
ขอเชิญยักษ์ใหญ่ใจแอนเจกระชับวงล้อมพร้อมบรรเลงสักหนึ่งซิงเกิลครับ